จ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาสูตรล่างกัน สูตรล่างแต่ไปชนบน เดี๋ยวจะเอาอีกสูตรหนึ่งให้ดูอยู่ ก็ไปดูคำเตือนกันก่อนจ้ะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เอาสูตรที่มันเข้าเนาะ เอาสูตรที่มันเข้า 5225 เราจะย้อนดูที่ ลงให้แล้ว 870827 10 บน 4 ครั้ง 1 1 2 3 4 หน่วย 1 ครั้ง บวก 3 คงที่ ตัวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวขีดเกิน 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 4 เป็น 8 เอา 8 บวก 7 บวก 3 แล้วหลักร้อย 1 ครั้ง 10 1 ครั้ง หน่วย 2 ครั้ง 8 2 4 10 ได้ 8 8 9 5 6 8 บวก 4 แล้ว 9 10 11 12 เท่ากับ 2 เท่ากับ 4 5 จับคู่กันก็คือ 8 4 8 5 2 4 2 5 เลขเข้าไปที่ 8 5 ขีดตัวเลขมันดำ เข้าไปที่85เป็นล่างในสูตรนี้ สูตรนี้เป็นล่างแต่ไปชนบนดิ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ738 738 518 14 ครั้ง หน่วยบวก3 4 ครั้ง 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 2 เป็น 4 บวก 8 บวก 3 110 หน่วย 2 ครั้ง สูตรนี้ไม่ผิดเลย <laughs> สูตรนี้ยังไม่ผิดเลย แต่มันเป็นตัวกลับเนาะ 5 บวก 1 บวก 6 8 บวก 3 เป็น 11 บวก 4 เป็น 5 บวก 4 เป็น 9 5 บวก 6 6 บวก 6 เป็น 12 บวกไป 1 แต้ม 3 จับคู่ก็คือ 5 2 นี่แหละ มันเป็นตัวกลับ 5 3 แต่ก็ถูกเลย ถ้าใครกลับก็ได้ เลขแค่ 4 หาง เลขแค่ 4 หาง ไปเน้นที่ 3 มันไปออกไปเป็นบนจ้อย 3 2 มาด้วยกันเลย 3 2 ไปเป็นบนจ้อย หลักร้อยเร่ง 5 อยู่ แต่มันไม่เข้า มาเอา 3 ต่อมาสุดท้ายท้ายสุดมันจะแม่นไหม แต่ยังไม่ผิดนะ ทำมาสูตรนี้เข้ามาตั้งนานแล้วยังไม่ผิด ทำซื้อคนเดียวก็ถูกอยู่ <laughs> ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 2 3 6 3 6 2 5 3 2 เราจะใช้ 3 4 ครั้ง 1 ครั้ง บวก 3 คงที่ ตัวนี้บวก 3 คงที่ ก็คือ 3 4 12บวก2บวก3คงที่5 3 4 3 4 5 6 7ได้7 8แม่นไหมแม่น8ไหมบวก4 7บวก4 7และ8 9 10 11ได้1 7บวก4ได้11 7 8เสย7บวก4ได้11 4บวก3เป็น7 7บวก5เป็น12ได้2 3 7บวก4เป็น1แม่นไหมบวก4 7บวก4เป็น11เลข1ด้วยค่ะเลข1 <laughs> เลข1เอาไม้ค่าออกเอาใหม่เลยเนาะ1อยู่นี่มันบ่งาม2 3 7บวก5เป็น12เอาที่2จับคู่ก็คือ7 2 7 3 1 2 1 3นะคะมันจะมาตัวไหนมันชนบนที่7 2 7 3จะเอาบนสูตรหนึ่งลงให้ดูเลยไม่ได้ลงเป็นสูตรเลยจะลงเอาแต่ตัวเลขลงนี่ไงสูตรมันมาที่เข้ามาต่อเนื่องก็มาอยู่2 7 1 8เมื่อคืนนี้มันมา3 2เมื่อวาน1 2 5 6ลองบนจะเอาลงอันนี้เป็นล่างเลยจ้ะอันนี้เป็นล่าง ก็คือเอาแต่ตัวเลขลงให้ดูนะ เป็นบนด้วยจ้ะ บน ก็คือ 15 16 25 26 หลักร้อยก็คือ 2 กับ 3 หลักร้อยก็เอา 2 กับ 3 จะมาได้ไหม เอาที่ 26 เนาะ เพราะว่ามันยังไม่เคยออกตัวนี้ หรือว่ามันจะมาชนบนที่ 72 73 เนี่ยบนสูตรนี้ก็มี มันชนที่ 26 ชนที่ 26 26 อันนี้ว่ามันจะมาเป็นล่างสิ 27 28 27 จะมาเป็นล่าง จะลองดูนะ 226 326 เพราะว่ามันมาเป็นบนตลอด ก่อนพุ่นมันก็มาเป็นบนเนาะ 09 มันก็มาเข้า เดี๋ยวถ้ามันเข้าจะเปลี่ยนสูตรหลัก เอาตัวนี้แหละ เป็นบน ตัวนั้นมันเป็น 9 ตัว เอาบน 4 ตัวนี่แหละ บน อันนี้เป็นล่าง ล่างเน้นไปที่ 72 ตัวเดียว กันไว้ 72 73 ถ้ามันจะเป็นบนคือตัวนี้ สี่หางบน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาสูตรลงนะ แต่เอาเลขลงให้เลย ถ้าเอาลงจะเยอะ บนล่าง อันนี้บน ตัวนี้ล่าง ดูคำเตือนจ้า แนวทางนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า